รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮะเป็นบนมาแล้วเป็นบนมาแล้วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
มาแล้ว
ว้าว
เป็นบอสเป็นเพื่อนกัน
ใช่แล้วล่ะ
และเป็นเพื่อนกันทุกคนจริงๆนะ อาจมีบางครั้งที่ซนไปบ้างแต่เป็นบอสเป็นเด็กดี ใช่แล้ว ใครก็ชอบใครก็รักถ้าพบกับเขาสองคน เป็นบอสสอนภาษาอังกฤษ สอนให้เป็นเด็กดี เป็นบอสให้ความรู้ ให้ความสนุก สนุกนะ เป็นบอสมีแต่สิ่งดีๆให้เธอมากมาย จริงๆนะ ใช่แล้ว
เบนบอสโชว์มาแล้วครับ
พบกันเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์สุดสัปดาห์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สิบสาม ของเรานะครับ
แน่นอนครับเห็นเบนกับโบ๊ทเป็นประจำก็แสดงว่าเราจะต้องมีการ์ตูนสนุกมาฝากน้องๆแน่นอนเลย
การ์ตูนวันนี้นอกจากจะสนุกแล้วยังมีข้อคิดดีๆให้กับน้องๆอีกด้วยนะ
งั้นอย่ารอช้ารีบไปดูกันเลยดีกว่า
งั้น
ไปชมช่วงแรกกันเลยครับ
ตอน เสื้อตัวใหม่
มาโรงเรียนช้าจังเลยนะวันนี้วันเกิดป๊อกด้วยนะเอ๊ะป๊อกจะได้ของขวัญอะไรกันบ้างนะเนี่ยคิดแล้วก็ตื่นเต้นจังเลยเอ๊ะแต่ว่าทุกคนหายไปไหนกันหมดเนี่ยเอ๊ะอุ้ยมาแล้ว
หวัดดีป๊อกว่าไง
หวัดดีเบน
หวัดดีหวัดดี
โอ้โหเบนเป็นยังไงบ้างเนี่ยโอ้โหนี่ใส่เสื้อตัวใหม่ด้วยนี่
ใช่แล้วเป็นไงหล่อใช่ไหมล่ะใส่เสื้อตัวใหม่เจ๋งมาก
ดีมากเลย แต่ถือถุงใบใหญ่มาแบบนี้ต้องเป็นหุ่นยนต์แก๊กแมนเวอร์ชั่นใหม่ให้ป๊อกแน่ๆเลยใช่ไหมเบน
เออนี่ป๊อกงั้นเดี๋ยวเบนเอาดอกไม้ไปใส่แจกันให้คุณครูก่อนก็แล้วกันนะ เราจะได้เริ่มเรียนไงล่ะ
อ้าวโธ่อ้าวเบนเบนโหเอ้ยไม่ใช่ของเราเหรอเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวยังมีแนนกับโบ๊ทอีกนะเฮ้ย
ฮ่า
เฮ้ยเฮ้ยแนนกับโบ๊ท
สวัสดีป๊อก
สวัสดีจ้ะป๊อก
สวัสดีทุกคน
วันนี้มาแต่เช้าเลยนะ
ใช่ใช่
แหมทำไมวันนี้ทุกคนใส่เสื้อผ้าใหม่ล่ะเนี่ยฮะโอ้โห
ดูของบอสสิของบอสก็ใหม่แล้วก็เท่ด้วยนะ
ใช่ก็ก็โอเคนะโหแต่ก็ไม่เห็นสวยเท่าไหร่เลยนะเนี่ย
นี่ดูของแนสิแนนะสีชมพูน่ารักสดใสไวปิ๊งอย่างแนเลยล่ะ
อื ม
ว่าแต่ว่าป๊อกน่ะอิจฉาโบ๊ทใช่ไหมล่ะที่โบ๊ทน่ะมีเสื้อใหม่ใส่อ่ะ
โอ้ยป๊อกจะต้องไม่อิจฉาทำไมป๊อกไม่อิจฉาหรอกจะบอกให้
เฮ้ยทำไมจะไม่อิจฉาล่ะก็เสื้อของป๊อกน่ะปลีไปหมดแล้วแล้วก็ไม่มีเสื้อใหม่ด้วย
โธ่เอ้ยไม่เห็นจะปริไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ป๊อกนะก็มีเสื้อใหม่เหมือนกันแหละโธ่
นี่นี่นี่เอาละเอาละทั้งสองคนนะละวันนี้ป๊อกมาโรงเรียนแต่เช้าเลยนะลืมทำการบ้านมาหรือเปล่าล่ะฮะ
โหเปล่าเลยนะป๊อกก็ทำเองก็ได้นะป๊อกอาจจะเก่งว่าแต่ว่าจำได้ไหมวันนี้วันอะไรกันเนี่ยฮะ
หืม โอ้งั้นเหรอ
เฮ้ยวันนี้ก็วันจันทร์ยังไงล่ะป๊อกแค่นี้ก็จำไม่ได้อะหรือว่าป๊อกเป็นโรคความจำเสื่อมมาต้องกินปลาเยอะๆนะมันจะได้ฉลาดอะ
อืมใช่ ใช่ใช่
เฮ้ยเออป๊อกไม่ได้ความจำเสื่อมซะหน่อยนะเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่มีใครจำได้แถมยังใส่เสื้อผ้าใหม่มาเยาะเย้ยป๊อกอีกเออคอยดูนะป๊อก
แค่นี้ก็จำไม่ได้
ทำหน้าเขาสิ
จะโกรธทุกคนเลย
แกล้งป๊อกแล้วสนุกจังเลยเนาะ
สนุกก็สนุกอะนะแต่นานว่าน่าสงสารป๊อกอะโบ๊ทอืมจริงด้วยสิโบ๊ทเราเลิกแกล้งป๊อกกันดีไหมล่ะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิขอแกล้งอีกสักพักก่อนเถอะนะ แค่นี้มันยังไม่สะใจเลยอะ
เอางั้นเหรอ
อืม
อืมนี่แน่โอ้โหสวยจริงๆเลย
โอ้ เฮ้ยแย่จังเลยนะ
สีฟ้า
ฮ่าฮ่า
วันนี้เราเรียนเรื่องการใช้สีน้ำอ่ะต้องระวังให้ดีนะเดี๋ยวจะเลอะเสื้อใหม่หมดอ่ะฮะ
อืมอืมลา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 
อืมนั่นนะสิเดี๋ยวเบนก็หมดหลอกกันพอดีอ่ะ
ลาลา ฮะ ฮะ
ใช่ใช่นะว่าเรารีบทำงานให้เสร็จเถอะจะได้กลับบ้านไง
ฮะ ลาลาลา ละเออ อืมดีละเฮ้ได้เวลาของป๊อกแล้วเฮ้ใส่เสื้อใหม่กันใช่ไหมเ
โอ้ยสีฟ้าเนี่ยสวยเลยเออ นี่
ของ
ดี๋ยวจะ
ของฉันก็
บอสก็เยี่ยมนะ
แกล้งให้มันเลยคอยดูนะนี่นี่ต้องเถอะนี่จุ่มสีแดงซะเลยจุ่มเยอะๆนะสะบัดสะบัดเข้าไป
สีชมพู อืมนี่เลย อ๋อ
เอ้ยอะไร
นี่แน่
อ๋อ
เนี่ยเฮ้ยทำไมทำนิสัยแบบเนี้ยป๊อก
อะไรอ่ะป๊อกเฮ้ยทำไมทำแบบนี้อะฮะ
โอ้
ดูสิ
เลอะเทอะหมดเลยอ่ะ
โห
ใช่ใช่ของบอสก็เลอะด้วยดูสิเนี่ยเพิ่งซื้อมาใหม่
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ใช่
ด้วยนะ
อ่ะ
อืม
เฮ้ยเปล่านะเปล่านะป๊อกก็แค่เลียนแบบนักวาดรูปในโทรทัศน์ไงเราเนี่ยเขายกพู่กันสูงอย่างนี้เลยนะแล้วเขาก็สะบัดสะบัดสะบัดนะฮะเห็นไหม
จะแก้ตัวอีก โอ้ย
อะไรกันแบบเนี้ย
รูปภาพของป๊อกเลยออกมาสวยด้วยนะเพื่อนๆดูดิโถเอ้ย
โอ้ โอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยอะป๊อกอะ
เออป๊อกป๊อกว่าป๊อกเนี่ยไปก่อนดีกว่านะฮะไปละ
อ้าวโอ้ยนี่
เฮ้ยทำนิสัย
ลาลา
เดี๋ยวก่อนนะ
แบบนี้ได้ยังไงอะกลับ
ลาลาลา
โอ้ยป๊อกอะโอ
มาก่อนแด้โอ้
ฮ่าฮ่า
้ยป๊อกนะป๊อก
ป๊อกแย่มากเลยอะเฮ้ยบอสไม่ชอบเลยทำแบบเนี้ย
โอ้ยนั่นนะสิ
เออแต่ป๊อกอะอยากมีเสื้อใหม่มั่งจังเลยอะเฮ้ยแต่ป๊อกไม่มีเสื้อใหม่ใส่กับเขาเลยอะทำยังไงดีอะเนี่ยฮะไม่มีใครจำวันเกิดป๊อกได้เลย
เออนี่ป๊อก
อื
อืมนี่เป็นอะไรไปทำไมมานั่งหน้าบึ้งอยู่ตรงนี้อะ
ม อืมนั่นน่ะสิ
ป๊อกไม่อยากยุ่ง
ฮะ
เฮ้ยทำหน้าบึ้งเชียว
ด้วยแล้วมาแก้แค้นป๊อกใช่ไหมป๊อกก็ขอโทษแล้วไงเราโถ
โอ้
เฮ้ย
เอ้ยอืม
อย่าคิดมากนะพวกเราเรามาขอโทษป๊อกต่างหากเล่า
ใช่ใช่
นะนะไม่โกรธเรา
ใช่แล้วล่ะ
จะมาขอโทษป๊อกเรื่องอะไรอีกล่ะ
นะ
ก็เรื่องที่พวกเราแกล้งทำเป็นจำวันเกิดป๊อกไม่ได้ยังไงล่ะใช่ใช่แล้วจ้ะแต่จริงๆแล้วอะพวกเราจำได้นะ
ฮะ
อืมใช่ใช่
และพวกเราก็อยากจะให้ป๊อกตื่นเต้นกับของขวัญของพวกเราไงล่ะ
เอ
นี่ไงล่
นี่ล่ะ
อ
ะ
ของขวัญเหรอเนี่ย
สุขสันต์วันเกิดนะ
สุขสันต์วันเกิดนะป๊อกสุขสันต์วันเกิดจ้าเป็นยังไง
อ๋อ ฮะดีใจจังเลยอ่ะโอ้
เนี่ยของขวัญเนี่ย
แกะเลยแกะเลยฮะ
นี่จริงๆแล้วทุกคนไม่เคยลืมวันเกิดป๊อกเลยใช่ไหมเนี่ย
อะไรอะไรเออ
ไม่
ใช่
โหย
ลืมหรอก
ใช่
ขอบคุณนะ
นะ
เออแล้วจะลืมได้ไงอ่ะ
เออยังไงป๊อกก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ป๊อกแกล้งจนเสื้อผ้าใหม่ของทุกคนเลอะหมดเลยอ่ะฮะ
อืม อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก
ฮะ
โอ้
ป๊อกก็เราเป็นเพื่อนกันนี่นาแล้วเนี่ยเบนกับโบ๊ทก็ซักสีออกหมดแล้วล่ะเห็นไหมเสื้อผ้ากลับ
ย นะ โอ้
อืมใช่
มาใหม่
ย
ใช่ใช่แต่โบ๊ทว่านะตอนนี้ป๊อกแกะของขวัญออกมาดูก่อนดีกว่า
ฮะ
อืมใช่
เอ
นะ
ใช่ใช่แกะเลยแกะเลย
้ยแกะของขวัญเลยแกะของขวัญอ่า
อืมอะไรอะไรดูเลยดูเลย
อะไรอยู่ข้างในเนี่ยป๊อกอยากรู้จังเลยนี่แน่แกะเลยแกะเลย
เออ ตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าอุ้ยของขวัญวันเกิดป๊อกเองอึ๊บนี่แน่โหยห่อได้ดีจังเลยนะ
อะไรอะไร ค่อยค่อย
ฮะเป็นไงล่ะคงตื่นเต้นแล้ว
โอ้โหย
อืมใช่
สิ
เอ้ย
ใช่เนี่ยของขวัญพวกเราไปเลือกกันซื้อนะ
โอ้โห ว้าวเสื้อใหม่อ่ะสวยจังเลยอ่ะถ้างั้นป๊อกว่านะป๊อกใส่เลยดีกว่านะเออป๊อกใส่เลยดีกว่านะเบนโบส
ไงเล่า เออนี่นี่เดี๋ยวก่อนสิใจเย็นๆก็ได้นะป๊อก
ฮะ
อืม
โอ้
อืมใช่
ใช่ใช่
ย
เบนก็ว่าป๊อกเนี่ยน่าจะใส่เบอร์ห้านะ
ฮะเบอร์ห้าเหรอโหงั้นเสื้อพวกนี้ป๊อกใส่ไม่ได้แล้วล่ะ
ฮะ ฮะ
อ้าวทำไมถึงจะใส่ไม่ได้ล่ะป๊อก
โอ้ก็ป๊อกก็ตัวใหญ่อย่างเงี้ยใส่เสื้อเบอร์ห้าไม่ได้หรอกอย่างป๊อกเนี่ยนะต้องเบอร์เจ็ดเลยนะโห
เอ้ยพวกเราไม่ได้หมายความอย่างนั้นสักหน่อยอะเบอร์ห้านะถูกแล้ว
ย ฮะ
ก็คือบ้าเหอะไงล่ะ
เบอร์ห้า
บ้าเหอะนี่เองอะฮ่าฮ่าแหม
เบอร์ห้าบ้าเหอะบอกกับป๊อกที่สุดเลยอ่ะ
ว่าป๊อกอย่างนี้อีกแล้วอะฮะ
ช่วง รอบรู้รอบตัว
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลธนบุรี
คุณหมอธนบุรีมาแล้วครับ ไม่ได้เจอกันตั้งหนึ่งอาทิตย์คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าครับ ส่วนคุณหมอธนบุรีคิดถึงน้องๆทุกคนเลย และเพื่อให้หายคิดถึงก็มีการ์ตูนสนุกๆมาให้ดูกันด้วยอยากดูแล้วแน่ๆเลยงั้นไปกันเลยครับ
ตอนความรู้เกี่ยวกับแผ่นดินไหว
อย่าให้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วแผ่นดินไหวทำไงดีทำยังไงดีทำยังไงดี
นี่ทุกคนรีบหลบใต้โต๊ะเร็วเข้า
ว่ายังไงนะพูดเป็นเล่นไปแผ่นดินไหวอย่างนี้ใครจะไปหลับลงกันละปะโถ
จะบ้าหรือไงแนนบอกให้หลบต่างหากเล่าไม่ใช่ให้หลับ
เอาไปนี่จะหลบใต้โต๊ะทำไมล่ะเพื่อนๆทำไมเราไม่รีบวิ่งหนีรีบวิ่งกันดีกว่าโอ้โหมึนเลยโอ้โห
นี่เบนบอสเมื่อเกิดแผ่นดินไหวแล้วเราอยู่ในบ้านหรือในอาคารสิ่งที่ควรทำคือให้เราหาที่กำบังเข้าไปหลบใต้โต๊ะที่มีความแข็งแรงมากพอเพราะจะช่วยป้องกันไม่ให้ถูกของหล่นใส่หัวแต่ถ้าเราอยู่ภายนอกอาคารให้อยู่ในที่โล่งแจ้งและให้ห่างจากตัวอาคารเสาไฟฟ้าและสะพานต่างๆจะได้ไม่ถูกอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างล้มทับยังไงล่ะ
เจ็บ เบยดาวเต็มหัว
เย้ย
อ๋อ
เฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
ย เฮ้ย
เฮ้ย
แผ่นดินหยุดไหวแล้วนี่นา
ว่าแต่ป๊อกเป็นยังไงบ้างเนี่ย
นั่นน่ะสิป๊อกหายไปไหนเนี่ย
ป๊อกอยู่นี่ไงทุกคนตามหมุนติ้วไปขดยากันยุงเลย
ว้ายทำไมหัวปูดอย่างนั้นล่ะป๊อกไปทำอะไรมา
ก็โดนเศษปูนหล่นใส่อันนี้หัวระบมไปหมดเลยเนี่ยโอ้ยเจ็บชะมัดเลย
พวกเรารีบออกไปนอกอาคารกันดีกว่านะก่อนที่แผ่นดินจะไหวอีกนะ
จริงด้วยทางโน้นมีลิฟต์อยู่รีบไปกันเถอะนะ
ห้ามใช้ลิฟต์นะใช้บันไดดีกว่าถ้าแผ่นดินไหวขึ้นมาอีกลิฟต์อาจจะขัดข้องแล้วตกลงไปได้นะจ๊ะ
เฮ้ย
แย่แล้ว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 แผ่นดินไหวแย่ทำไงดี
ทุกคนรีบหลบใต้โต๊ะเร็ว
จะแย่ขนาดนี้
โอ้
ยมาซะ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า
ทำเนียนหลบไปอย่างนี้
หลบของเขาอยู่ดีเฮ้ย
รอด
เจ้าป๊อกหมูอ้วนมาแย่งโต๊ะเบนทำไมเนี่ยโต๊ะมีตั้งเยอะตั้งแยะ
ตัวนี้มันอยู่ใกล้มือป๊อกคิดว่าไม่มีเจ้าของนี่นาทำมึนไปซะงั้น
ช่วงรอบรู้รอบตัวเนี่ยดีจังเลยนะครับเพราะจะทำให้น้องๆรู้เท่าทันกับสิ่งต่างๆรอบตัวงั้นในอาทิตย์หน้าคุณหมอธนบุรีจะเตรียมเรื่องราวดีๆมาฝากน้องๆอีกนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลธนบุรี
คำศัพท์น่ารู้
พี่ตรางุ่นมาแล้วครับน้องๆช่วงเช้าวันนี้อย่าเพิ่งออกไปเที่ยวไหนเรามาบริหารสมองด้วยการท่องศัพท์ภาษาอังกฤษกันก่อนดีกว่าว่าแต่จะมีคำว่าอะไรบ้างนั้นเราไปท่องศัพท์กันเลยครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น
แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นทำให้ป๊อกนั้นตกใจกลัว คำว่าทำให้ตกใจภาษาอังกฤษคือ
Shock shock shock
ทำให้ตกใจ ทำให้ตกใจ เมื่อเกิดแผ่นดินไหวที่รุนแรงจึงทำให้ก้อนหินนั้นตกใส่หัวของป๊อก คำว่าก้อนหินภาษาอังกฤษคือ
Rock rock rock
ก้อนหิน ก้อนหิน คำศัพท์ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับน้องๆพี่ตรางุ่นยังมีคำศัพท์เก็บไว้ให้น้องๆได้ฝึกท่องอีกหลายคำเลยนะ เอาไว้สัปดาห์หน้าละกันไปดูกันว่าจะมีคำว่าอะไรบ้างวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ตอนการพนันเป็นสิ่งไม่ดี
เบนมีอยู่แค่ห้าบาทเองแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อทีนี้แย่จัง
มันก็ไม่ยากขนาดนั้นหรอก
เฮ้ยดีเลยงั้นยืมตังค์หน่อยนะป๊อกนะ
เฮ้ยนี่มันบ่อนการพนันชัดๆเลย
ดูสิโบทนั่นเบนใช่หรือเปล่าอ่ะ
โอ้ยเล่นคราวนี้อาจจะเสียก็ได้นะเบนเนาะ
เอาน่าขออีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเบน
คิดถึงสุดที่รักของเราจังเลยอ่ะอ่ะ
ขอเข้าไปหน่อยครับ
โอ้ยบอกรหัสผ่านมาก่อนไม่งั้นก็เข้าไม่ได้นะ
เฮ้ยคือผมจำไม่ได้นะครับ
โอ้ยงั้นก็ห้ามเข้าเลย
เอาโอ้ย ได้การละ เอาละทีนี้แปลงร่าง เข้าทางนี้ก็แล้วกันนะ
สีเขียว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 
นี่ไงไม่มี
ได้ไงก็เห็นที่ว่าสีเขียวนี่นะเงินจะหมดแล้วด้วย
โกงหรือเปล่าไหนลองดูอีกตาดิ
อุ้ยจ่ายตังมาก่อนนะ
เอาไปเลย
ฮะ ฮะเฮ้ย
เอาเลยนะจุ๊บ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 นี่แหละนี่แหละดูทันไหมดูทันไหมดูทันไหม
สีเขียวแน่ๆสีเขียวยังไงก็ต้องสีเขียวใช่
สีเขียวสีเขียวไม่ถูกครับพี่น้อง
ไม่ได้ไงเนี่ย
ฮะ อ๋อแบบนี้นี่เองเหรอโกงกันชัดๆเลยนี่นะน้อย
อีกครั้งนะจุ๊บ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 นี่แน่นี่แน่เป็นยังไงจุ๊บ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 เออเออ
อันนี้เราเปิดสีเหลืองดูซิว่าถูกหรือเปล่า
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
สีเหลืองสีเหลือง
เออสีเหลืองอ่ะไม่ได้อยู่แล้วเอ้ยอุ้ยอุ้ยกกบอะไรสีแดงเนี่ย
ถูกจริงด้วยเยี่ยมไปเลย
ใจมาใจมาใจมา
เออแล้วนี่เจ้านี่มาจากไหนกันเนี่ยฮะก็กบของฉันมันอยู่แก้วนี้ไง
แบบนี้มันโกงนะ
ใช่ใช่โกงโกงโกง
เฮ้ยตาสว่างสักทีนะเพื่อนๆแล้วเรื่องเชสแมนสุดเท่มาแล้วครับ
เฮ้ยจะหน่อยนะอย่างนี้ต้องปิดประตูตีแมว โอ้ยเก่งจริงนะอย่างนี้เจอนิดหน่อย หน่อยแน่เลยงั้นเจออีกที
เจ้า เฮ้ยเจ้านี่เหรอ
นี่แน่ เอ้ยนี่แน่นี่แน่ เอ้ยอย่ามาทางนี้นะอย่ามาทางนี้เอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยแสบด้วยคันด้วยโอ้โหช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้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 ยเอาไปเข้าคุกซะ
อืม เฮ้ย จบสิ้นกันสักทีนะ
ต่อไปจะไม่เล่นการพนันอีกแล้วล่ะครับ
ป๊อกผิดเองแหละที่ชวนเบนมาเล่นนะ
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีอย่าคิดลองไปเด็ดขาดเลยนะรู้หรือเปล่าล่ะทุกๆคนฮะจำเอาไว้ด้วยล่ะ
เฮ้ยหน่อยเนี่ยเจ้าเชนแมนฉันจะกลับมาแก้แค้นทำให้เจ้าเป็นผงเลยคอยดูฝากไว้ก่อนเถอะ
ออกจากคุกเมื่อไหร่ก็บอกก็แล้วกันนะเพื่อนฮะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น
มาวาดรูปกันเถอะ
สนับสนุนโดยโฮมมี่เวเฟอร์สอดไส้ครีม สนับสนุนโดยโฮมมี่เวเฟอร์สอดไส้ครีม เบนโบทโชว์วันอาทิตย์นี้จะพาไปชมภาพกิจกรรมดีๆที่โรงเรียนดาราสมุทรจังหวัดภูเก็ตจะสนุกสนานกันแค่ไหนไปชมกันได้เลยครับ
ไม่อ่านหนังสือเรียนต่อมัวแต่เอาเวลาไปเล่นเกม
แล้วในอาทิตย์หน้าเบนโบทโชว์จะไปพบกับน้องๆที่โรงเรียนอะไรอีกบ้างอย่าลืมติดตามชมให้ได้นะครับ
กำลังสนุกเลยใช่ไหมครับแต่เราต้องมาต่อกันในอาทิตย์หน้าแล้วล่ะ
งั้นวันนี้ดูจบแล้วน้องๆอย่าลืมทำการบ้านกันด้วยนะครับ
วันอาทิตย์หน้าค่อยกลับมาพบกันใหม่ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ช่อง สิบสาม แห่งนี้
โบทจะเตรียมการ์ตูนสนุกไว้รอน้องๆเยอะๆเลยนะครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการเบนบอสโชว์
สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ